เพื่อนๆก็น่าจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าจีนนั้นนะครับเขาได้อะไรหลังจากที่เขานั้นได้มีการเดินทางมาฝึกกับไทยนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ที่แอดได้ทำลงไปนั้นนะครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับยังแบบคาใจว่าเฮ้ยโมจะล่วงรู้ได้ไง EW สเปกตรงสเปกตรัมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับย้อนกลับไปนะครับในคลิปสงครามแห่งอนาคตนะครับ Electronic Warfare และรวมไปถึงนะครับคลิปที่ทางการประเทศต่างๆนะครับที่เขาเดินทางมาเยี่ยมในส่วนของกองทัพอากาศและในส่วนของกองทัพอื่นๆนะครับเพื่อนๆย้อนกลับไปฟังในเรื่องราว2เรื่องนั้นนะครับแล้วเอามาวิเคราะห์รวมกันครับว่าจริงๆแล้วที่แอดพูดไปนั้นยังมีข้อหักล้างตรงอื่นอีกหรือเปล่าก็คอมเมนต์ใส่กันมาให้เต็มที่เลยนะครับในคลิปนั้นแต่ในคลิปนี้ครับเราจะมาดูกันบ้างครับว่ากองทัพอากาศไทยจะได้อะไรนะครับจากการฝึกรบร่วมกับจีนเฮ้ยแต่ในวันนี้นะครับแอดไม่ได้มาพูดแค่กองทัพอากาศไทยอย่างเดียวนะครับแอดจะมาพูดรวมถึงทุกกองทัพเลยนะครับเพราะว่ากองทัพเรือของเราเนี่ยก็ได้มีการฝึกรบร่วมกับจีนด้วยเช่นกันที่มีชื่อเรียกว่า bluestrike นะครับที่เป็นการฝึกรบร่วมของกองทัพเรือไทยและกองทัพเรือจีนนะครับซึ่งเดี๋ยวแอดจะเล่ารวมๆกันไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าสิ่งที่ได้รับมามันก็คล้ายๆกันนะครับซึ่งถ้าพร้อมแล้วก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวในวันนี้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆได้รู้กันแล้วว่ากองทัพจีนนั้นได้อะไรนะครับจากการฝึกกับไทยวันนี้ก็มาดูกันบ้างครับว่ากองทัพไทยนั้นนะครับได้อะไรจากการฝึกรบร่วมกับจีนนะครับซึ่งแอดนะครับก็ได้รวบรวมนะครับแล้วก็วิเคราะห์ออกมาได้ประมาณ6อย่างนะครับที่กองทัพไทยนั้นจะได้จากจีนนะครับในการฝึกรบร่วมกับจีนเนี่ยจะได้อะไรกันบ้างนั้นไปดูข้อที่1เลยครับสิ่งที่กองทัพไทยจะได้อย่างแน่นอนนะครับคือได้รู้ศักยภาพนะครับของเครื่องบินรบจีนเพราะอะไรล่ะเพราะอะไรที่เราต้องรู้นะครับเครื่องบินรบจีนเนี่ยเครื่องบินที่จีนเอามาก็คือ J10 J11 ใช่ไหมไม่เห็นมีใครเขาใช้กันเลยในแถบนี้แต่ถ้าว่านะครับไอ้ J10 J11 เนี่ยมันเป็นเครื่องที่ดีกว่าไอ้ข้างบ้านของเราที่เขาใช้กันอยู่อีกนั่นไงนั่นแหละครับทำให้เรานั้นนะครับก็ได้รู้ศักยภาพแล้วนะครับว่าของเครื่องบินฝั่งโซเวียตของเครื่องบินฝั่งจีนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเมื่อเกิดเหตุเพศภัยหรือว่าข้างบ้านคิดอยากจะลุกขึ้นมาตบเปิดวอกับเรานะครับเราก็ได้รู้แล้วว่าศักยภาพของเครื่องบินนั้นๆนะครับมันสามารถต่อสู้กับกองทัพเราได้หรือเปล่าเรามีวิธีการรับมือกับมันยังไงนะครับซึ่งเครื่องบินที่จีนเอามานะมันคือเครื่องบินรุ่นใหม่และยังมีเครื่องบินตรวจการอีกด้วยนะครับซึ่งเราก็ได้รู้ความละเอียดไปถึงเครื่องบินตรวจการเพื่อนๆก็จะบอกว่าเฮ้ยนั่นไงจีนก็รู้เหมือนกันใช่ครับจีนก็รู้ครับแต่ถ้าว่าจีนเขาไม่ได้รู้ทั้งหมดนะครับเราสามารถรู้ได้มากกว่านั้นเพราะตอนที่เครื่องบินจีนมานะครับรวมถึงการตั้งฐานอะไรต่างๆในหน่วยบินแยกของจีนนะที่แอดได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้เราก็มีการส่งหน่วยข่าวนะครับเข้าไปในพื้นที่แล้วเราก็ได้ข้อมูลอะไรต่างๆที่เราต้องการเข้ามานั่นไงล่ะซึ่งแอดจะไม่ขอพูดนะครับว่า เราไปสอดแนม spy ไม่เราไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นนะครับแต่หน่วยข่าวเข้าไปบริเวณนั้นและเราก็ได้ข้อมูลนะครับที่เราอยากรู้มาเพียงเท่านั้นเองแหละครับนอกจากนี้เราก็ได้สมรรถนะศักยภาพของเครื่องบินจีนแล้วนั่นเองแหละครับและยังมีสมรรถนะนะครับของเรือรบจีนในฝั่งของกองทัพเรือนะครับฝึก bluestrike กับกองทัพจีนด้วยเช่นกันแหละครับไปต่อกันที่ข้อที่2ครับข้อที่2นะครับเราได้รู้อย่างแน่นอนครับถึงการวางแผนการรบของประเทศจีนนะครับอย่างที่บอกไปเรามีหน่วยข่าวครับในพื้นที่ที่จีนตั้งอยู่คือพื้นที่ที่เราจัดให้ครับลองวิเคราะห์และคิดเอาเองนะครับเพื่อนๆครับและนอกจากที่เราจะได้รู้การวางแผนการรบของจีนนะครับเมื่อเขาวางแผนเขาต้องทำอะไรเขาก็ต้องไปสู้ไงนะครับเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเมื่อเขาวางแผนนะครับแผนการเขาเป็นยังไงนะครับแล้วเวลาเขาสู้รบเขาสู้รบตามแผนการได้จริงหรือเปล่านะครับและการสู้รบตามแผนการของเขานั้นเราจะรับมือกับแผนการแบบนี้ยังไงนะครับเพราะว่าประเทศจีนนั้นนะคือพ่อของไอประเทศใกล้ๆบ้านเราแถวนี้ไงไม่ว่าจะเป็นเมียนมานะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไม่ว่าจะเป็นเขมรก็แล้วแต่หรือว่ากัมพูชาก็แล้วแต่นะครับก็เป็นน้องๆของจีนเขาทั้งนั้นนะครับซึ่งจีนก็เข้าไป train นะครับเข้าไปฝึกเข้าไปสอนอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งนั่นแหละครับทำให้เรานะครับได้รู้วิธีการคิดนะครับได้รู้แบบแผนทางการทหารของประเทศจีนด้วยนั่นเองแหละครับนี่แหละครับก็คือข้อที่2เดี๋ยวไปดูข้อที่3กันต่อเลยครับข้อที่3นะครับเรานั้นได้มีการล่วงรู้นะครับถึงระบบข้อมูลของประเทศจีนรวมไปถึงระบบสื่อสารและระบบเรดาร์นะครับซึ่งอันเนี้ยเรารู้ได้ยังไงล่ะก็บอกเหมือนเดิมว่า ESM นะครับลองเข้าไปดูกันดูลองย้อนกลับไปฟัง Future of the War นะครับว่า ESM ที่แอดว่าเนี่ยมันคืออะไรนะครับเพราะตอนที่จีนมานะครับอยู่ใน hangar อยู่ในบริเวณที่เขาให้จีนนั้นอยู่นะครับเราก็มีหน่วยข่าวนะครับเราก็มีทีมงานไซเบอร์ของเรานะครับในการที่จะอยากรู้อะไรก็สอดแนมๆเอาสักนิดสักหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบไปล้วงลึกอะไรเขามากมายนะครับเราก็ให้เกียรติทางประเทศเขาและที่สำคัญนะครับข้อมูลมันก็เป็นข้อมูลที่จีนนั้นนะครับเขาก็พร้อมจะเปิดเผยให้เราได้รับรู้อยู่แล้วนั่นเองล่ะครับซึ่งนี่แหละครับก็คือข้อที่3ครับส่วนข้อที่4นะครับเรานั้นได้ล่วงรู้นะครับถึงแผนพัฒนากองทัพของทางประเทศจีนนะครับว่าจีนนั้นเขาจะพัฒนากองทัพอะไรของเขายังไงซึ่งอันนี้นะครับมันเริ่มมาตั้งแต่การพัฒนาเล็กๆนะครับจนไปถึงระยะยาวของทางประเทศจีนเขาเลยนะครับว่าจีนเขานั้นมีแผนพัฒนาอะไรยังไงบ้างนะครับจีนเขาออกมานั่งพูดคุยกับเรานะครับและที่สำคัญนั้นก็คือเรานั้นนะครับจะได้รู้แผนพัฒนานะครับกองทัพของข้างบ้านเราด้วยนั่นเองนะครับซึ่งข้างบ้านที่ว่าในประเทศอะไรล่ะก็กัมพูชายังไงล่ะครับซึ่งจีนนะครับได้เข้าไปสร้างฐานทัพเรือเรียมให้กับกัมพูชาถูกไหมและยังมีส่งเรือนะครับไทโอ 56 นะครับหรือว่าไทย56 นั้นให้กับทางประเทศกัมพูชาอีกด้วย แต่เอาจริงๆไหมล่ะครับว่าจีนนั้นนะครับเคยเสนอนะครับให้กับประเทศไทยเราว่าเดี๋ยวจะมีการสร้างทัพเรือให้นะ เดี๋ยวจะมีการสนับสนุนด้านอาวุธทางอากาศนะครับจะสนับสนุนระบบอาวุธทางอากาศอะไรพวกนี้ให้กับไทยด้วยนะครับแต่ถ้าว่าพี่ไทยเราบอกว่า no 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 ถ้าเกิดไทยเรายอมให้จีนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมเข้ามาช่วยพัฒนานะครับเมื่อไหร่นั่นก็แสดงว่าเรานะครับก้าวขาออกจากฝั่งอเมริกาอย่างเต็มตัวนะครับประเทศไทยเรานะครับทำอย่างนั้นไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ประเทศไทยเราจึงรักษาจุดศูนย์กลางไว้นะครับ คือเหยียบเรือสองแคมก็ว่าเหอะนะครับ แต่คืออยู่เป็นจุดกึ่งกลางนะครับ ดีที่สุดนะครับสำหรับประเทศไทยเราตอนนี้ และเมื่อไทยเราปฏิเสธไปนะครับ จีนก็ไปช่วยพัฒนานะครับประเทศอื่น ซึ่งก็กลายเป็นลูกเด็กจีนกันไปหมดแล้วนะครับ ซึ่งเอาง่ายประเทศลาวเนี่ยเหมือนจีนกลืนกินไปทั้งประเทศแล้วก็ว่าได้นะครับ ซึ่งกัมพูชานี่ก็เริ่มจะโดนกลืนกินไปบ้างแล้วนะครับ โดยการสนับสนุนให้มีกองทัพเรือที่จีนสร้างให้นะครับ ซึ่งกัมพูชาก็ตกไปเป็นหนี้ของประเทศจีนนั้นยังไงล่ะครับ เมื่อจีนมานะครับ จีนก็ได้มีการบอกนะครับถึงแผนการที่ว่าเดี๋ยวจะเข้าไปประเทศนู้นเดี๋ยวจะเข้าไปประเทศนี้เพื่อช่วยเหลือช่วยพัฒนานะครับ แต่ถ้าว่าเราก็ต้องได้รับอนุมัติจากประเทศนั้นๆก่อนนะครับ ถึงจีนเขาจะเข้าไปทำได้ ซึ่งไอเรื่องฐานทัพเรือเรียมเนี่ยกองทัพจีนนะครับได้มีการบอกกับประเทศไทยมาตั้งนานตั้งนมแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการเริ่มสร้างกันอีกนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆเล็กๆสะเก็ดข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับให้เพื่อนได้รับชมรับฟังกัน ซึ่งต่อไปกันข้อที่ 5 กันดีกว่าครับ แน่นอนละครับว่าเมื่อมีการฝึกรบร่วมกันเนี่ยไม่ว่าจะอเมริกาออสเตรเลีย สิงคโปร์ไทยจีนอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ต้องได้อีกอย่างนั้นอย่างแน่นอนนั่นก็คือความสัมพันธ์นะครับ ความสัมพันธ์กับประเทศนั้นๆซึ่งในกรณีนี้นะครับนั่นก็คือประเทศจีนไทยเรานะครับ ก็ได้มีความสัมพันธ์กับประเทศจีนอย่างแน่นอนนะครับ เมื่อจีนเข้ามาในบ้านเรา เราก็ต้อนรับขับสู่นะครับ และให้ข้อมูลที่เขาต้องการเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งไม่ใช่ข้อมูลเชิงลึกและเชิงลับที่มันจะทำลายประเทศเราได้โดยประเทศเล็ก ๆ อย่างเขมรนะครับ ซึ่งนั่นนะครับเมื่อจีนเขาเข้ามาใช่ไหมเราก็ได้มีความสัมพันธ์กับจีน เมื่อเรามีความสัมพันธ์กับจีนนะครับ ไอ้ลูกเด็กเล็กแดงนะครับของจีนที่อยู่แถบฝั่งนู้นไปนะครับเขาก็จะมองว่าเฮ้ยอย่างน้อยพี่ใหญ่เราก็ยังมีการคบค้าสมาคมกับพี่ไทยนะ ถ้าเกิดเราจะลุกขึ้นมาโบกับประเทศไทยอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็น่าจะต้องเกรงใจพี่สีเขาหน่อยแล้วเพราะว่าถ้าเกิดจู่ๆเขมรจะขึ้นมาลุกขึ้นมาโบกับไทยอะไรเงี้ยแล้วจีนนะครับก็ยังมีความสัมพันธ์กับไทย ถ้าจีนไม่สนับสนุนเขมรนะครับบอกเลยว่า 48 ชั่วโมงนะครับประเทศเขมรนั้นก็อย่างที่เพื่อนๆน่าจะคาดเดากันได้นะครับ เพราะว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ของเรากับของเขมรเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง นี่แหละครับก็คือข้อที่ 5 ส่วนข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือข้อที่6นะครับเมื่อไทยฝึกรบร่วมกับอเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปนะครับเราก็มีการฝึกรบร่วมแล้วถูกไหมนะครับแล้วเราก็ยังไปฝึกรบร่วมนะครับกับฝั่งคอมมิวนิสต์อย่างประเทศจีนเนี่ยเรานะครับก็จะได้รักษาเสถียรภาพของประเทศไทยเราให้มันต่อเนื่องและมั่นคงไปนั่นเองนะครับเพราะว่าไทยเราคือประเทศที่เก่งด้านการทูตครับและเป็นประเทศที่ไม่เคยเป็นเอกราชของใครนะครับคือไทยเรามีเอกราชเป็นของตัวเองเพียงเท่านั้นนะครับไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครนั่นเองนะครับเพราะว่าไทยเก่งด้านการข่าวไทยเก่งด้านการทูตนะครับและที่สำคัญไทยนั้นอยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับถึงแม้ว่าตอนสงครามโลกนะครับญี่ปุ่นจะมาใช้พื้นที่ในไทยอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ไทยเราก็ยังกลายเป็นประเทศที่ชนะสงครามโลกนั่นแหละครับประเทศไทยเราเก่งด้านการทูตกันหรือเปล่าล่ะเพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันนะครับเมื่อไทยเรานะครับก็ได้มีการฝึกรบร่วมกับทางอเมริกานะครับยักษ์ใหญ่ฝั่งยุโรปนะครับแล้วก็มีการฝึกรบร่วมกับจีนยักษ์ใหญ่ฝั่งเอเชียนะครับเราก็คือมีเสถียรภาพนะครับในประเทศของเรานั้นแบบไหลไปทางสายกลางนะครับไม่เอ็นเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วก็ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ไม่สามารถดึงเราไปเป็นเบได้ยังไงล่ะครับเพื่อนๆครับและนี่นะครับก็คือข้อดีนะครับที่ไทยเรานั้นนะครับได้มีการฝึกรบร่วมกับจีนแอดยังมีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวแถมให้นิดนึงนะครับเพราะว่ากริพเพนนะครับเวลาเขาไปฝึกรบร่วมเนี่ยกับอเมริกาอะไรพวกนี้นะครับอเมริกานะครับมีเครื่องบินแทงเกอร์นะครับแต่ถามว่าประเทศไทยเรานะครับไม่ได้มีเครื่องบินแทงเกอร์ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนบอกว่ามีเครื่องบินแทงเกอร์เครื่องบินเติมน้ำมันทางอากาศเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกมาให้แอดฟังกันหน่อยนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรเพราะแอดก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะครับซึ่งเวลาไทยเรานะครับฝึกรบร่วมกับอเมริกาฝึกรบร่วมกับสิงคโปร์นะครับเครื่องบินแทงเกอร์หรือว่าเครื่องบินเติมน้ำมันทางอากาศนะครับของสิงคโปร์บ้างนะครับของออสเตรเลียบ้างและของอเมริกาบ้างนะครับได้มีการเข้ามาฝึกนะครับเติมน้ำมันทางอากาศแต่ทว่าอเมริกานั้นเขาให้เครื่องเขาเติมอย่างเดียวไงคือให้ F16 เติมอย่างเดียวเลยกริพเพนเราไม่มีโอกาสนะครับได้มีการฝึกเติมน้ำมันอะไรกับเขาเลยนะครับแต่ทว่าเมื่อไทยเรานะครับไปฝึกร่วมกับจีนจีนเขาเอาแทงเกอร์ของเขามานะครับเพราะว่าเครื่องบินเขาต้องบินมาไกลรู้มาถูกไหมนะครับเขาก็เลยเอาแทงเกอร์ของเขามาด้วยนะครับเมื่อเอาแทงเกอร์ของเขามาปุ๊บเราก็ได้มีโอกาสนะครับฝึกเติมน้ำมันทางอากาศสำหรับเครื่องบินกริพเพนนั่นเองนะครับและนี่นะครับก็คือข้อดีเล็กๆน้อยๆอีกอย่างหนึ่งนะครับไทยเราได้มีการฝึกซ้อมนะครับเติมน้ำมันทางอากาศโดยเฉพาะเครื่องบินกริพเพนในการฝึกรบร่วมกับจีนในครั้งนี้แหละครับเอาละครับและนี่แหละครับคือข้อมูลคร่าวๆนะครับว่าที่กองทัพไทยเรานั้นนะครับจะได้อะไรจากประเทศจีนซึ่งแน่นอนนะครับข้อมูลนั้นไทยได้มากกว่าจีนแน่นอนนะครับและที่สำคัญไทยนั้นต้องการรู้อะไรนะครับก็เรามีหน่วยข่าวนะครับเรามี ไซเบอร์นะครับเรามีทีมงานของเราแต่เราพูดไม่ได้นะครับว่าเขาทำอะไรยังไงนะครับในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเพื่อนๆนั้นจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยนะครับและเพื่อนๆคนไหนนะครับมีเพื่อนมีญาติมิตรสนิทสหายนะครับที่ต้องการรู้เรื่องราวข่าวสารเวลาไทยเราไปฝึกกับใครและมีข้อมูลรั่วไหลไทยได้รับข้อมูลอะไรมาก็อย่าลืมแชร์ให้เขานั้นนะครับได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้กันด้วยครับว่าไทยนั้นได้อะไรจากการฝึกรบร่วมกับจีนล่ะครับสุดท้ายนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าถ้าใครสงสัยอะไรยังไงนะครับจีนอยากรู้ว่าจีนนั้นได้อะไรจากไทยก็ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้านี้แล้วถ้าฟังคลิปก่อนหน้านี้แล้วแบบสงสัยว่า EW อะไรคืออะไรก็ย้อนกลับไปนะครับแอดได้ทำคลิปเล่าไว้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปก็ได้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy.